น้ำจิ้มแซ่บๆครับผมนี่ปลาหมึก กิน ข้าวราดแจ่ว แจ่ว ไข่โอ้จัดไปแซ่บแท้ มึงพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมอยู่ช่องนุพากินครับนี่ครับแจ่ว ราดไปครับนี่ราดกับ เข้าไปมีไข่ต้มปลาหมึกทอด ผักเกษตรแซ่บๆนี่ผม เบิ้ง โอ้ผมหมักจังซี่ครับผมสไตล์ผมกินง่ายๆครับ ไปดูหลายเที่ยงเพลินดอกนี่ โอ้ คำหนึ่งเลยไทยซิมเบิ้ง แจ่วพริกเผาครับ ผมเอามาจากร้านก๋วยเตี๋ยวใส่ก๋วยเตี๋ยวเหลือแล้วมาปรุงนิดปรุงหน่อย แซ่บมากเลยครับ จะหอมไปทั้งพริกเผา ฝรั่งเศส จิ้มลงไป ข้าวตบสุดท้าย ปลาหมึกตามครับผม ฉันมีก็รู้แล้วครับผมสำหรับผมนะ กินอิ่มนอนหลับสบายก็สมีพอแล้วครับไม่ต้องเอาเอียงมากมายครับ กินให้มันอิ่มเฉยๆแต่ แซ่บมากครับผมหมักแบบเนี้ย ข้าวคลุกกับพริก ข้าวกระเสียบตำ ข้าวกระเสียบอ่อนนี่ดีครับ ผมมีดอกพัดกับกระพงกะเพรา ไก่ต่อไก่ต้มไม่ดอก เนี่ยเนื้อแก้วเนี่ย แซ่บเรา ปลาหมึก สุดยอดแล้วครับผม ไข่ต้มได้มาสองหน่วย ครับ ขยำเข้าไปครับ ขยำกับพริก มา แดงๆ เลย เอาครับผมนี่ สุดยอด เอา พริกโรยลงไป กินครั้งที่แล้ว บ่ได้เอาช้อนมา มีช้อนกินด้วยมือ นี่มีช้อนแล้วครับเนี่ย แซ่บๆ เช่นเคย กินข้าวเว้นไปนะครับ พนักงานกลับบ้านหมดแล้ว ไม่มีใครทำโอนี้ ปลาหมึกก็แซ่บๆ แจ่ว โอเคครับผม โอเคครับผม เมนู นำเสนอแซ่บแซ่บเก้าครับ แจ่ว เผาอยู่ ราดเข้าไป ไอ้ ข้าวกินไข่ต้มโอ้โห ว่าเข้ากันมากๆแซ่บลองให้กินบ้างครับ เดินโดนกินทีหนึ่ง แซ่บด้วยครับบ่ผิดหวังแท้โอ้โหแจ๋วครับขออยากกินกันนะครับแล้วคลิปนี้ ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับแล้วขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังกับช่องนุพากินครับ คลิปหน้ากินรุ่นสิกินยังอีก ติดตามไปครับจัดไปครับ ถ้ามีกล้าเข้าว่าสวัสดีครับผม